ไป Love you. สวัสดีค่ะ คลิปนี้กิ๊ฟจะพาทุกคนขึ้นเครื่องจากเบอร์ลินไปกรุงเทพกันนะคะ แต่ว่าคลิปนี้จะพิเศษหน่อยเพราะเป็นการเดินทางที่ใช้เวลานานมาก ก็จะพาไปดูค่ะว่าเวลาที่ขึ้นเครื่องแล้วดีเลย์จนต้องตกเครื่องเนี่ยมันจะมีขั้นตอนยังไงบ้าง การเดินทางเข้าประเทศไทยนะวันที่ถ่ายคลิปนี่นะคะ ก็เดือนมิถุนายนใช้แค่พาสปอร์ตแล้วก็ใบวัคซีนนะคะสำหรับคนไทยแค่สองอย่างนี้เลยค่ะ นี่กิ๊ฟก็มาหาอะไรกินนะคะ ก่อนขึ้นเครื่องก็จะกินกุ้งทอด แล้วก็ดื่มเบียร์ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวไปไทยแล้วจะไม่ดื่มเบียร์เยอรมันนุ่มๆหอมๆแล้ว นี่เขาใส่น้ำจิ้มมาในวอฟเฟิลโคนด้วยนะคะ ก็เป็นการลดการสร้างขยะดี กินเสร็จกิ๊ฟก็ดื่มเบียร์ไปนั่งตัดต่อคลิปไปนะคะ รอขึ้นเครื่องค่ะ นี่ก็เป็นกระเป๋าที่กิ๊ฟเอามาด้วยนะคะ เวลาเดินทางเนี่ย ต่อให้จะเป็นทริปวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งกิ๊ฟก็จะใช้กระเป๋าแค่ใบเดียวเท่านั้นค่ะ เป็นคนไม่ชอบขนของอะไรเยอะแยะมากมาย คือตาม flight ที่กิ๊ฟจองมาเนี่ยนะคะ เราจะต้องนั่งเครื่องจากเบอร์ลินไปมิวนิก แล้วจากมิวนิกเราก็จะไปกรุงเทพต่อ รวมเสร็จสิ้นก็ขึ้นเครื่องสองต่อเท่านั้นค่ะ แต่ flight ที่เราจะขึ้นเครื่องเพื่อไปมิวนิกตอนนี้เนี่ยนะคะ มัน delay ไปหนึ่งชั่วโมงค่ะ ทำให้เมื่อเราเดินทางไปถึงสนามบินมิวนิกปุ๊บเนี่ย เครื่องที่จะไปกรุงเทพเขาก็ออกตัวไปเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของกิ๊ฟเลยนะคะ ที่มาเจอเหตุการณ์นี้ ก็งงๆเหมือนกันค่ะว่าจะต้องทำยังไง แต่พอกิ๊ฟไปถามเจ้าหน้าที่เขาแล้ว เขาก็บอกว่าเดี๋ยวพอไปถึงมิวนิกแล้วให้เราไปติดต่อเคาน์เตอร์ และเขาจะให้รายละเอียดเราอีกทีหนึ่ง
Okay, ma'am, I have your confirmation here for your hotel. Mm-hmm. This is taxi to the hotel. You can just take any taxi here from the airport. This is a hotel voucher. You give it at the reception and you get uh, the breakfast today, uh, tomorrow morning, and the room. When you give the ho- taxi voucher to the taxi driver, he will know where to take you because the address is written here, okay? So what you do is you go to the baggage area here,
นี่คุณ พนักงานเขาก็มารอหน้าประตูขาเข้าข้างในเลยนะคะ กิ๊ฟไม่ได้เดินไปที่
exit without check.
เคาน์เตอร์เลยเหมือนว่าเขากำลังจะ
Oh, you didn't check in any bags, I saw, right?
กลับบ้านแล้วแล้วรอกิ๊ฟอยู่คนเดียว
So you exit
เพราะเป็น คนเดียวที่ตกเครื่องไปกรุงเทพ
and you take the immediate right.
เขาก็ให้รายละเอียดต่างๆ
But before you do that, you might want to
คือว่า ถ้ามันไม่ใช่ความผิดเราในการตกเครื่องเนี่ย ทาง สายการบินต้องรับผิดชอบให้หมดทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ
and uh, I have an eighteen
กิ๊ฟไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลย ทั้งค่าแท็กซี่ไปกลับระหว่างสนามบินกับโรงแรม แล้วก็ค่าโรงแรมกับค่าเครื่อง flight ใหม่ เขาก็เตรียมมาให้เสร็จสรรพเลยค่ะ อันนี้สนามบินเวลาเที่ยงคืนนะคะ คือโหวงเหวงมากไม่มีคนเลย ถึงว่าเขามารอเราที่ประตูเลย เพราะว่าพนักงานเขากลับบ้านกันหมดแล้ว ออกจากสนามบินมาเราก็พยายามมองป้ายที่เขียนว่าแท็กซี่นะคะ ก็เราจะไปขึ้นแท็กซี่กัน เราเอา voucher ที่ได้จากสายการบินไปยื่นให้แท็กซี่ได้เลยนะคะ เขามีระบบของเขา อันนี้กิ๊ฟก็ถามพี่แท็กซี่ว่าเขาได้เงินยังไง เพราะว่าสงสัยเหมือนกัน
And I have to wait six weeks,
อือฮึ
then they give me the money.
มาถึงโรงแรมแล้วก็มีคนที่ตกเครื่องถือ voucher แบบเดียวกันเลยมาเช็คอินเหมือนกันนะคะ เราก็เอา voucher เนี้ยยื่นให้พนักงานได้เลย แล้วเขาก็จะให้คีย์การ์ดขึ้นห้องนะคะ ไฟลิฟต์สีแดงมาก ห้องพักที่กิ๊ฟได้วันนี้นะคะ พนักงานต้อนรับเขาก็บอกว่ามันเป็นห้องที่เอาไว้รองรับผู้ใช้วีลแชร์ พอดีคืนนี้ห้องพักเต็มไปหมดเลย กิ๊ฟก็เลยได้ห้องนี้ ตัวห้องเนี่ยก็จะออกแบบมาเพื่อรองรับผู้ใช้วีลแชร์นะคะ ก็จะมีความกว้างขวางหน่อย พนักงานก็เตือนว่าในห้องน้ำเนี่ยมันจะมีสายสีแดงที่ห้อยลงมาถึงที่พื้นด้วย อันนี้เอาไว้ใช้ดึงยามฉุกเฉินนะคะ เผื่อผู้เข้าพักล้มไปที่พื้นอะไรแบบนี้ เขาก็เตือนกิ๊ฟว่าอย่าดึงนะ ไม่งั้นเขาต้องขึ้นมาดูด้วยตัวเอง ด้วยความที่กิ๊ฟหิวมากนะคะ ก็สั่งอาหารไว้ตั้งแต่มาถึงโรงแรมแล้วแหละ แต่ว่ามันใช้เวลานานมากกว่าจะมาส่งได้ก็ตีสอง อันนี้ก็เป็นต้มยำนะคะ หน้าตามันก็ไม่ได้เหมือนต้มยำบ้านเรานะคะ แต่ว่ากิ๊ฟอยากกินอะไรเผ็ดๆก็เลยสั่งมา แล้วก็ไม่ได้อร่อยเลย เกี๊ยว เกี๊ยวนี่ก็พอใช้ได้ค่ะ เช้ามาก็มากิน breakfast โรงแรมนะคะ ก็ฟรีเหมือนกันค่ะ ก็เป็นพวกอาหารฝรั่งทั่วไปนะคะ ก็มีครัวซอง มีขนมปัง มีออมเล็ต มีเห็ด แล้วก็อาหารอื่นๆ กิ๊ฟไม่ค่อยหิวเลยค่ะ เพิ่งกินมาเมื่อตอนตีสองด้วย ก็เลยกินอย่างละนิดอย่างละหน่อย อันนี้ก็เป็นไส้กรอกสามแบบนะคะ ไส้กรอกสีขาวอร่อยมาก กินกับมัสตาร์ดหวาน ก็ก่อนจะกินไส้กรอกสีขาวก็ต้องลอกเนื้อ ลอกหนังมันออกก่อน แล้วเราก็ขึ้นแท็กซี่ไปสนามบินกันนะคะ อันนี้กิ๊ฟก็ใช้บริการพี่คนขับที่ขับมาส่งตอนกลางคืนนี่แหละ เขาก็ขอมาส่ง เพราะว่าเขาได้เงิน <laughs> อันนี้เราก็เมาท์มอยกันนะคะ เขาบอกว่าเขาชอบอาหารไทยมาก จะไปเที่ยวไทยเดือนไหนดี แล้วเขาก็พยายามให้ดูรูปอาหารบ้านเกิดของเขา เขามาจากประเทศตุนิเซีย
With the
แล้วเราก็กลับมายังสนามบินมิวนิกอีกรอบหนึ่งนะคะ flight ใหม่ที่กิ๊ฟได้เนี่ย เราจะขึ้นเครื่องไปลงสนามบินซูริก ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ต่อเครื่องจากซูริกไปกรุงเทพใช้เวลาสิบกว่าชั่วโมงค่ะ ความซวยของกิ๊ฟเนี่ยนะคะ คือว่าเครื่องเนี้ยที่จะไปซูริกเนี่ยก็ดีเลย์ค่ะ แต่ดีเลย์ประมาณ สิบห้า นาทีเงี้ย แต่เวลาต่อเครื่องที่ซูริกเนี่ยมีจำกัดแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ฉะนั้นกิ๊ฟก็เหลือเวลา สิบห้า นาทีในการต่อเครื่องไปกรุงเทพ งงเลย กิ๊ฟก็ลุกลี้ลุกลนว่า เฮ้ย แล้วเราจะไปขึ้นเครื่องที่ซูริกทันไหมเนี่ย ไม่ใช่ว่าต้องไปนอนโรงแรมอีกคืนนึงนะ แต่ความโชคดีก็คือว่าเวลาต่อ flight กระชั้นชิดแบบนี้เนี่ย พนักงานที่สนามบินปลายทางเขาก็มารอรับที่ทางลงเครื่องเพื่ออำนวยความสะดวกให้เราเลยค่ะ
รังชีวัฒนศักดิ์
คุณพนักงานเขาก็จะพาเราขึ้นรถตู้ไปตรวจพาสปอร์ตกับตม.แล้วก็จะพาเราไปที่ gate ขึ้นเครื่องไปกรุงเทพค่ะ ก็มีกิ๊ฟกับผู้โดยสารอีกสองคนนะคะ เขาก็บอกว่าเรามีเวลาแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะ รีบๆหน่อย แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ใช้เวลาไม่นานมากนัก เราก็มาถึง gate กันแล้ว ที่ gate เนี่ยก็จะมีการตรวจเอกสารเพื่อเข้ากรุงเทพนะคะ ก็อย่างที่กิ๊ฟบอกว่าคนไทยจะใช้แค่พาสปอร์ตกับใบวัคซีนเท่านั้น ส่วนต่างชาติอาจจะมีอะไรมากกว่านี้นิดหน่อย ในที่สุดก็ได้ขึ้นเครื่องแล้ว ได้ที่นั่งดีมากเลยค่ะ มีพื้นที่ตรงขาเยอะมาก เหยียดขาได้สุดเลย กิ๊ฟเดาว่าคงเป็นเพราะเราเป็นผู้เสียหายจากการที่ flight delay เขาก็เลยจองให้เราได้นั่งที่ดีๆด้วยความที่เบาะข้างหน้าค่อนข้างไกลนะคะ เขาก็จะไม่มีทีวีข้างบน แต่ทีวีอยู่ตรงนี้ก็ปรับเปิบอะไรได้นะคะ แล้วก็เก็บลงไปแบบนี้เครื่องขึ้นแล้ว จากซูริกไปกรุงเทพใช้เวลา สิบ ชั่วโมงกว่าๆค่ะ โต๊ะก็จะซ่อนอยู่ตรงที่วางแขนนะคะ พอขึ้นเครื่องไปสักพักเขาก็จะมาเสิร์ฟของกินเล่นกับน้ำดื่ม เราก็เตรียมกางโต๊ะออกมารอไว้ ของกินเล่นที่เราได้นี้ก็เป็นแครกเกอร์นะคะ ขนมปังกรอบ ซึ่งไม่มีรสชาติไม่มีอะไรเลย ก็ไม่อร่อยสำหรับกิ๊ฟเท่าไหร่ นี่ก็มีหนังให้ดู มีซีรีส์ มีทีวีโชว์นะคะ หรือจะดูว่าตอนนี้เราเดินทางถึงไหนแล้วก็ได้ นี่ก็มีเกมให้เล่นด้วย ฆ่าเวลา สักพักใหญ่ๆเขาก็มาเสิร์ฟอาหารนะคะ กิ๊ฟก็เลือกเป็นไก่กับซอสเหมือนซอสกะหรี่นะคะ แล้วก็มีมันฝรั่ง แล้วก็สลัด ขนมปัง ของหวานก็เป็นวานิลามูสนะคะ อร่อยมาก พอกินอาหารเสร็จสักพักใหญ่ๆเขาก็จะปิดไฟนะคะ เหมือนเรากำลังเข้านอน ก่อนนอนเขาก็จะเสิร์ฟไอติมมะม่วงนะคะ อร่อยมาก ที่จริงก่อนจะลงเครื่องเนี่ยเขาจะเสิร์ฟอาหารเช้าอีกมื้อหนึ่งนะคะ แต่ว่ากิ๊ฟไม่ได้รับมาก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดู พอดีกิ๊ฟยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ และแล้วเราก็มาถึงแล้วสนามบินสุวรรณภูมิ ที่สุวรรณภูมิเขาก็จะตรวจพาสปอร์ตกับใบวัคซีนของเรานะคะ พอตรวจเสร็จแล้วเขาก็จะให้ติ๊กเกอร์มาแปะไว้อย่างนี้ แล้วเราก็เดินผ่านตมแล้วก็ออกไปได้เลย ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ในที่สุดก็เดินทางมาถึงประเทศไทยสักที ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย